มาออกแล้ว ขณะนี้เฟอร์รารี่เป็นตัวนำ เจ้าวังทองเป็นตัวที่สองถัดไปเป็นดาบต้อย ลิฟฟอร์เกต วิกตอรี่และเลิฟพีเอส ที่ โค้งป้าย3ขณะนี้ เฟอร์รารี่เป็นตัวนำเจ้าวังทองเป็นตัวที่สองถัดไปเป็นดาบต้อย ลิฟฟอร์เกตและ เลิฟพีเอสที่โค้งป้ายที่บอกทางตรงขณะนี้ เฟอร์รารี่ยังเป็นตัวนำเจ้าวังทองเป็นตัวที่สอง ถัดไปเป็นดาบต้อยวิกตอรี่ ขณะนี้ เฟอร์รารี่ยังเป็นตัวนำเจ้าวังทองเป็นตัวที่สอง ขณะนี้เฟอร์รารี่เป็นตัวนำเจ้าวังทองเป็นตัวที่สองวิกตอรี่ที่สามสองกอ ผลการแข่งในเที่ยวที่3เฟอร์รารี่หมายเลข2กชนะที่1เวลาวิ่ง1นาที 7.95 วินาที เจ้าวังทองหมายเลข3ชนะที่2เวลาวิ่ง1นาที 8.57 วินาที วิกตอรี่หมายเลข4ชนะที่3เวลาวิ่ง1นาที 8.93 วินาที